ทุกคน ทุกคน เฮ้ยทุกคน ทุกคนเราอยู่หน้าสุดเลย เอ้ย เอาเลยทุกคนเยอะ ฟ้าสวยของแท้เร็วมา เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยแล้วมาคนอื่นมาขาวหมด ทุกคนเราจะเราจะทำให้มันเล็กกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ ทุกคนดูดิดูมีนาให้ดูหมดก่อนนะ นี่แต่ว่าเราอยู่ข้างหน้าพอดีทุกคนมันขยายไม่ได้ เฮ้ย ไหม แน็กเก็บมาหน่อยได้ไหมเฮ้ยพี่ไผ่ เอ้ย จะขีดแป๊บนึง ขออีกสักทีได้ไหมพี่แน็ก